สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆชาว Forza ทุกคนนะครับ รวมไปถึงผู้ที่กำลังสนใจในรถ HONDA FORZA สามห้าศูนย์ นะครับ โดยในวันนี้ผมจะมารีวิวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ไว้เป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่ หรือว่าผู้ที่กำลังรอคิวจองรถอยู่ณตอนนี้นะครับผม ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆ จะมีอะไรบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม จะพบกับระบบไฟแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ส่องสว่างเห็นได้ชัดเจนครับ พร้อมด้วยกระจกมองข้างดีไซน์หรู สามารถพับเก็บได้ และมีไฟเลี้ยวแบบ Built-in แอล อี ดี ในตัว ดูลุคสปอร์ตขึ้นครับผม ถัดขึ้นมาด้านบนจะเป็นชิลบังลมแบบระบบไฟฟ้าครับสามารถปรับขึ้นลงได้ตามต้องการ โดยความสูงสามารถปรับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ช่วยลดลมประทะขณะขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับผม มาดูจุดที่เรียกได้ว่าดูเด่นสะดุดตาของรุ่น Road Sync กันนะครับ นั่นก็คือสีของล้อแม็กที่ให้มานั้นจะเป็นสีทองครับผม มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ทั้งสองล้อเลยครับ โดยที่ล้อหน้าจะใช้ปั๊มของ Nissin สอง pot และล้อหลังจะใช้ปั๊มของ Nissin หนึ่ง pot ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้ล้อเกิดอาการล็อกในระหว่างเบรกกระทันหันครับ และในส่วนของตัว emblem คำว่า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ที่มีการใช้สีทองทำให้ตัวรถนั้นดูพรีเมียมมากขึ้น โดยจะมีเฉพาะในรุ่นของ Road Sync เท่านั้นครับผม มาดูทางด้านซ้ายของ Forza กันนะครับผม จะมีช่องเก็บของที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่จะมีความลึกและมากพอที่เรานั้นจะสามารถใส่ขวดน้ำลงไปได้แบบนี้เลยครับผม มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C ไว้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับ โดยจะให้กำลังไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ สามจุดศูนย์ แอมป์ครับผม ถัดมาทางด้านท้ายจะพบกับระบบไฟแบบ Full แอล อี ดี ครับผม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Built-in แอล อี ดี อีกทั้งยังมีระบบ Emergency Stop Signal ก็คือสัญญาณไฟฉุกเฉินจะกระพริบเมื่อมีการเบรกกระทันหันครับ มาถึงในส่วนของหัวใจหลักสำคัญของขุมพลังกันนะครับผม นั่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง Honda จะใช้ชื่อว่า อี เอส พี Plus โดยจะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ซีซี สี่ วาล์ว ทำให้การออกตัวการเร่งแซงแรงเร้าใจยิ่งขึ้นครับผม มาดูระบบระบายความร้อนของ Forza กันครับ จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ โดยชุดแผงระบายความร้อนนั้นจะถูกติดตั้งอยู่ที่ด้านหน้า ทำให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังลดการสะสมความร้อนที่ใต้เบาะได้มากขึ้นครับผม และจะมีจุดที่ใช้สำหรับเติมน้ำยาหล่อเย็นครับ โดยจะอยู่ตรงใต้แผ่นรองเท้าทางด้านขวา ใช้ไขควงปากแบนงัดออกเบาๆ ก็จะสามารถหลุดออกมาแล้วครับ และให้เราสังเกตตรงนี้นะครับผม จะเป็นจุดที่ใช้สำหรับตรวจสอบระดับของน้ำยาหล่อเย็น ว่าอยู่ในระดับ upper หรือว่า lower โดยขีดของน้ำยานั้นจะต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าระดับ lower ครับผม เราลองมาดูท่านั่งในการขับขี่กันบ้างนะครับ ตัวผมเองนั้นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เมื่อนั่งท่าปกติสามารถเหยียบได้ทั้งสองเท้าเลยครับ แต่ส้นเท้าจะไม่ถึงพื้น เราสามารถขยับมาทางด้านหน้าเล็กน้อย เพื่อให้ส้นเท้าถึงพื้นแบบนี้ครับ หรือจะเอี้ยวตัวเล็กน้อย เอาขาลงในลักษณะนี้ก็ได้เช่นกันครับ พอขับรถออกตัวมาได้แล้ว เราค่อยขยับมานั่งในท่าสบายแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะวางเท้าสไตล์ทัวริงก็ได้เช่นกันครับผม มาถึงในส่วนของการใช้งาน รีโมท Smart Key และตัว Switch Controller กันนะครับผม เริ่มจากตัว Smart Key จะมีปุ่มการใช้งานอยู่ สาม ปุ่มนะครับ โดยปุ่มแรกจะเป็นปุ่มการเรียกรถ กด หนึ่ง ครั้ง ตัวรถจะส่งเสียงเตือนและแสดงไฟกระพริบแบบนี้ครับผม ถัดมาปุ่มที่สอง จะเป็นปุ่มเปิดปิดสัญญาณการขโมยครับ กด หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดการใช้งาน ตัวรถจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟกระพริบแบบนี้ครับ และที่ตัว Switch Controller จะมีไฟกระพริบสีแดงแบบนี้เช่นกันครับ เพื่อบ่งบอกว่าสัญญาณการขโมยนั้นถูกเปิดใช้งานแล้วครับผม แล้วถ้าหากต้องการปิดการใช้งาน ให้กดซ้ำปุ่มเดิมอีกหนึ่งครั้ง ตัวรถก็จะส่งสัญญาณเสียงพร้อมไฟกระพริบ เพื่อบ่งบอกว่าสัญญาณการขโมยนั้นถูกปิดเรียบร้อยแล้วครับ และในปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่ม Smart Key ครับ โดยที่กดหนึ่งครั้งจะเป็นการเช็คสถานะของรีโมทครับ ว่ารีโมทนั้นถูกเปิดใช้งานหรือว่าปิดอยู่ครับผม เมื่อเรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ไฟสถานะจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว บ่งบอกว่ารีโมทนั้นพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับตัวรถแล้วครับผม และเมื่อเรากดค้างที่ปุ่มนี้อีกหนึ่งครั้ง จะเป็นการยกเลิกสัญญาณของรีโมทนะครับผม โดยตัวของรีโมทจะมีระยะการเชื่อมต่อกับตัวรถอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ หากเกินจากนี้ตัวรถจะตัดสัญญาณรีโมททำให้ไม่สามารถใช้งานสวิตช์ต่างๆได้ครับผม ต่อมามาดูในส่วนของ Switch Controller ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการหมุนไปในตำแหน่งต่างๆนั้น เราจำเป็นที่จะต้องให้สัญญาณไฟของ Smart Key ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดทุกครั้งก่อนนะครับผม เริ่มจากตำแหน่งแรกจะเป็นตำแหน่ง Off นะครับ ตำแหน่งถัดมาจะเป็นตำแหน่ง Seat and Fuel นะครับผม จะเป็นตำแหน่งในการเปิดใต้เบาะหรือว่าเปิดฝาถังน้ำมันครับ หากว่าต้องการเปิดฝาถังน้ำมันให้กดปุ่มด้านบนตรงนี้เลยครับ ฝาก็จะถูกดีดออกมาแบบนี้เลยครับผม โดยขนาดความจุของถังน้ำมันจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรครับ และตามคู่มือจะระบุไว้ว่าสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้ครับผม และถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปิดใต้เบาะนะครับ ให้กดที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับผม ตัวเบาะก็จะดีดขึ้นมาและสามารถเปิดค้างไว้ได้แบบนี้เลยครับผม ภายในกล่องใต้เบาะจะมีขนาดที่ใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบเลยครับผม รองรับน้ำหนักสูงสุดที่ สิบ กิโลกรัมครับ มาพร้อมที่กั้นเอาไว้กั้นเป็นสัดส่วนได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบดังภาพเลยครับผม และยังมีช่องเล็กๆสำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือของรถนะครับ แยกไว้ให้ต่างหากอีกด้วยเลยครับผม ตำแหน่งถัดมาจะเป็นตำแหน่ง On นะครับ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองครับผม และมาถึงในตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นตำแหน่งในการล็อกคอรถนะครับ ให้เราบิดมาตำแหน่ง Off ก่อนอันดับแรกครับ แล้วจากนั้นหันคอรถมาทางด้านซ้ายสุดแบบนี้ครับ จากนั้นให้กดที่ปุ่มสวิตช์ลงเล็กน้อย แล้วบิดไปทางตำแหน่งล็อก ทีนี้รถก็จะถูกล็อกคอและตัวฝาของช่องเก็บของตรงนี้ครับ ก็จะถูกล็อกไปด้วยครับผม ถัดมาเรามาดูในส่วนของปุ่มต่างๆที่อยู่บนแฮนด์ทั้งสองข้างกันนะครับผม เริ่มจากปุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ในเฉพาะรุ่น Road Sync เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือปุ่มควบคุมการใช้งานผ่านระบบ Honda Smartphone Voice Control System ครับ เป็นระบบการสั่งการด้วยเสียงบนสมาร์ทโฟน ซึ่งจะใช้ปุ่ม Controller ตรงนี้ในการควบคุมเมนูต่างๆ ทำให้เราไม่ต้องละสายตาไปมองมือถือในขณะขับขี่นั่นเองครับผม ต่อมาจะเป็นปุ่ม Info B และปุ่ม Info A ตรงนี้ครับ ซึ่งทั้งสองปุ่มนี้จะใช้สำหรับการตั้งค่าการแสดงผลบนหน้าปัดครับผม ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มแตรและปุ่มไฟเลี้ยวตรงนี้ครับ สูงขึ้นมาหน่อยจะเป็นปุ่มสวิตช์ปรับระดับความสูงของชิลไฟฟ้านะครับ สามารถปรับความสูงได้ตามต้องการเลยครับผม และข้างๆกันจะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดไฟต่ำ ไฟสูง และไฟพาสสำหรับขอทางครับ โดยเมื่อเรากดปุ่มด้านล่างจะเป็นไฟต่ำ กดขึ้นด้านบนจะเป็นไฟสูง และกดด้านล่างอีกเป็นจังหวะจะเป็นการเปิดไฟพาสเพื่อขอทางนั่นเองครับผม และสวิตช์สุดท้ายจะเป็นสวิตช์เปิดปิดการใช้งานระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control หรือที่เรารู้จักในชื่อ Traction Control จะเป็นระบบควบคุมแรงบิด โดยในการทำงานของระบบนี้ ก็คือระบบจะคำนวณอัตราเร่งที่เหมาะสมในการออกตัว เพื่อป้องกันอาการออกตัวล้อฟรีนั่นเองนะครับผม ต่อมามาดูทางฝั่งด้านขวากันบ้างนะครับผม เริ่มจากปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มในการสตาร์ท ซึ่งวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์สามารถทำได้โดยการกำเบรกซ้ายให้แน่น จากนั้นกดปุ่มสตาร์ทค้างจนเครื่องยนต์ติดครับผม ปุ่มถัดมาจะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดใช้งาน และกดซ้ำอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิด สังเกตได้จากหน้าปัดตรงนี้เลยครับผม และในปุ่มสุดท้ายนี้จะเป็นสวิตช์ดับเครื่องยนต์นะครับ เมื่อสวิตช์อยู่ตำแหน่งด้านล่าง เครื่องยนต์สามารถสตาร์ทได้และเครื่องยังทำงานได้ปกติ แต่ถ้ากดไปที่ตำแหน่งด้านบน เครื่องจะดับในทันทีครับ ทีนี้เครื่องจะไม่สามารถสตาร์ทได้จนกว่าเราจะกดสวิตช์มาที่ตำแหน่งด้านล่างนี้ครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของแผงหน้าปัดกันนะครับผม ตัวแผงหน้าปัดมีการออกแบบให้ดูทันสมัยใช้งานง่าย อีกทั้งยังมีตัวมาตรวัดความเร็วและมาตรวัดรอบเครื่อง ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ และยังมีการใช้สีทองบริเวณวงแหวนรอบๆนะครับ ทำให้ได้ฟีลลิ่งเหมือนรถยนต์และดูพรีเมียมมากขึ้นครับผม ในส่วนตรงกลางจะเป็นแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับ โดยด้านบนสุดจะแสดงเวลาปัจจุบัน ถัดมาจะเป็นเกจวัดระดับน้ำมันที่มีอยู่ในถังครับ และทางด้านขวานี้จะเป็นเกจวัดระดับอุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นของเครื่องยนต์ครับผม ซึ่งเมื่อเราขับไปสักระยะแล้ว ระดับตรงนี้จะต้องไม่เกิน สี่ ขีดนะครับ บรรทัดต่อมาจะเป็นมาตรวัดระยะทางของทริป A และทริป B ครับ และในทางขวานี้จะบอกอัตราการใช้น้ำมันโดยเฉลี่ย และแสดงเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่เราเริ่มเซตค่าครับผม ซึ่งบรรทัดนี้เราสามารถที่จะเซตค่ากลับไปที่ศูนย์ได้ครับ โดยการกดปุ่ม Info A ค้างจนกว่าค่าจะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นศูนย์ครับผม และบรรทัดต่อมาจะเป็นมาตรวัดระยะทางทั้งหมด ระยะทางที่สามารถขับขี่ต่อไปได้ และมาตรวัดอัตราการใช้น้ำมันปัจจุบันครับผม โดยจะขึ้นลงตามการบิดคันเร่งของเราครับ โดยในบรรทัดนี้จะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าปรับแต่งได้ครับผม มีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของอัตราการใช้น้ำมัน หากความเร็วรถไม่เกิน ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อมูลในส่วนนี้จะแสดงเป็นขีดแบบนี้ครับผม และก็มาถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิรอบๆตัวรถนะครับ ทางซ้าย แล้วก็ทางขวาจะเป็นกำลังไฟของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งหากเครื่องยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ จะอยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า แต่ถ้าหากเครื่องมีการสตาร์ทอยู่นะครับ กำลังไฟจะอยู่ที่ สิบสาม ปลายๆถึง สิบสี่ ต้นๆนะครับผม ต่อไปจะเป็นการแนะนำวิธีการตั้งเวลา การตั้งค่าความสว่างของหน้าจอแสดงผล และการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เริ่มจากการตั้งเวลาสามารถทำได้ดังนี้ครับผม หนึ่ง กดปุ่ม Info A และปุ่ม Info B ค้างไว้พร้อมกันนะครับ จนกว่าตัวเลขบอกชั่วโมงจะกระพริบขึ้น สอง กดปุ่ม Info A เพื่อเปลี่ยนตัวเลขชั่วโมงที่เราต้องการครับผม สาม เมื่อได้แล้วให้กดปุ่ม Info B ตัวเลขบอกนาทีจะกระพริบขึ้นครับ สี่ กดปุ่ม Info A เพื่อเปลี่ยนตัวเลขนาทีที่เราต้องการครับ ห้า กดปุ่ม Info B อีกครั้ง จะเป็นการยืนยันเวลาที่เราตั้งไว้ครับผม แล้วจากนั้นหน้าจอจะเปลี่ยนไปสู่การตั้งค่าความสว่างของหน้าจอครับ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมดอยู่ ห้า ระดับครับผม ในการเพิ่มหรือว่าลดสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Info A เมื่อเลือกได้แล้วให้กดปุ่ม Info B หนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันครับ หลังจากนั้นหน้าจอจะเปลี่ยนไปสู่การตั้งค่า Bluetooth ครับผม ซึ่งในการตั้งค่า Bluetooth นี้จะมีเฉพาะในรุ่นของ Road Sync เท่านั้นนะครับ จะเป็นการใช้งานระบบการสั่งการด้วยเสียงบนสมาร์ทโฟนนะครับ โดยจะใช้ผ่านแอป Honda Road Sync นะครับ โดยผมจะขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยจะมีขั้นตอนในการเชื่อมต่อดังนี้นะครับผม หลังจากที่เราทำการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอเรียบร้อยนะครับ หน้าจอก็จะปรากฏมาที่หน้าของการตั้งค่าบลูทูธนะครับ ในลักษณะสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม Info A หนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยนจากข้อความ No เป็น Yes นะครับ จากนั้นสัญลักษณ์บลูทูธด้านบนจะกระพริบแบบนี้นะครับผม แล้วให้เราไปที่มือถือของเรานะครับ ให้ทำการเปิดบลูทูธและเลือกเชื่อมต่อกับบลูทูธของรถจนสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธสำเร็จแล้วจะปรากฏข้อความ Success เป็นอันเสร็จส่วนแรกนะครับ และในส่วนที่สองจะเป็นขั้นตอนการใช้งานแอปของ Honda RoadSync นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกต่างหากนะครับ กลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของสัญญาณไฟที่อยู่ในแผงหน้าปัดกันนะครับ เริ่มจากตอนบิดสวิตช์ตัว controller มาตำแหน่ง on นะครับ ไฟสัญญาณจะแสดงขึ้นทั้งหมดแบบนี้ครับ สัญญาณไฟอันแรกก็คือสัญญาณไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่อง ไฟนี้จะติดตอนเริ่มแรกนะครับ และจะดับลงเมื่อเครื่องยนต์ถูกสตาร์ทครับผม ต่อมาเป็นไฟบ่งบอกการใช้งานระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control นะครับ จะติดตอนเริ่มแรกและจะดับลงเมื่อรถมีความเร็วมากกว่า สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สัญญาณไฟต่อมาเป็นไฟเตือนระบบน้ำมันหล่อเย็นสูงนะครับ แต่จะติดแค่ตอนบิดสวิตช์ on เท่านั้นนะครับผม ถัดมาเป็นไฟ Smart Key จะติดทุกครั้งที่มีการกดสวิตช์ตัว controller นะครับ และจะดับลงเมื่อบิดสวิตช์ไปตำแหน่ง on ครับ หรือไม่มีการใช้งานสวิตช์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีครับผม ถัดมาทางด้านล่างจะเป็นไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ หรือระบบหัวฉีด จะติดแค่ตอนบิดสวิตช์ on เท่านั้นครับ และถัดมาจะเป็นสัญญาณเปิดไฟสูงครับผม ข้างๆกันจะเป็นไฟบ่งบอกการปิดการใช้งานตัวระบบ เอช เอส ที ซี นะครับ จะติดเมื่อเรากดสวิตช์ เอช เอส ที ซี ค้างไว้ครับผม ระบบก็จะถูกปิดการใช้งานครับ และสัญญาณไฟสุดท้ายจะเป็นสัญญาณไฟของระบบ เอ บี เอส นะครับ จะติดเมื่อเราบิดสวิตช์มาตำแหน่ง on และจะดับลงเมื่อรถมีความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม และด้านบนข้างๆนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ รวมไปถึงไฟฉุกเฉิน ซึ่งจะติดทั้งสองข้างแบบนี้เลยครับผม และในข้อมูลสุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้สำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่กำลังจะรับรถนะครับ ก็คือว่ารถใหม่ทุกคันนะครับ จะมีช่วงระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับ ที่เรียกว่าช่วง run in นะครับผม จะเป็นช่วงที่เราจะต้องคอยหมั่นสังเกตดูการทำงานของรถเราว่าการทำงานนั้นเป็นไปอย่างปกติไหม การทำงานมีประสิทธิภาพหรือเปล่า หรือว่ามีข้อบกพร่องในการทำงานส่วนใดบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าของรถอย่างเราเราต้องคอยตรวจเช็ค เพื่อให้มั่นใจได้ว่ารถของเราจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตนะครับ และควรหลีกเลี่ยงการกระทำสองอย่างในช่วงนี้ก่อนนะครับผม หนึ่งเลยก็คือหลีกเลี่ยงการเร่งคันเร่งจนสุดคันเร่งนะครับ และการบิดคันเร่งออกตัวแบบกระชากแรงๆนะครับผม สอง หลีกเลี่ยงการเบรกอย่างกระทันหันและอย่างรุนแรงนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานเจ้า Forza สามห้าศูนย์ แบบละเอียด หวังว่าพี่ๆและเพื่อนๆ หรือว่าผู้ที่กำลังสนใจในตัว รถ Forza สามห้าศูนย์ นี้จะได้รับประโยชน์จากคลิปของผมนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาดูคลิปนี้จนจบ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ